สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติมาชวนพี่น้องอสมนะครับที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกฌกสอสมมาสมัครสมาชิกฌกสอสมกันนะครับซึ่งเหลือไม่มากแล้วนะครับเหลือประมาณประมาณ สองแสน คนนะครับ คราวนี้ว่าอสมถามว่าแล้วถ้า เป็นโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอะไรต่างๆเนี่ยหรือเป็นโรคประจำตัวสมัครได้ไหม นะครับพี่น้องครับ สมัครรอบนี้นะครับ ซึ่งสมัครได้เรื่อยๆโดยต้องมีใบตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลรัฐก่อนนะครับและก็เสียค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทนะครับโดยจะหักจากบัญชีธนาคารท่านนะครับไม่ต้องส่งไปนะครับแล้วก็เตรียมเอกสารนะครับให้เรียบร้อย แล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปหรือว่าท่านจะฝากมายัง ศูนย์ประสานงานฌกสอสมประจำจังหวัดของท่านก็ได้นะครับก็ส่งไปเลยครับนะครับส่งไปเลยครับไม่ต้องกังวลนะครับ ฌกสอสมยังไม่มีระเบียบ นะครับว่าห้ามผู้ที่ มีโรคประจำตัวหรือเป็นเบาหวานความดันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกแต่อย่างใดนะครับก็ซึ่งซึ่งเป็นการสร้าง ขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องอสมนะครับว่าไม่ไม่ได้มีระเบียบอะไรที่เคร่งครัดมากนะครับคือตั้งใจจะให้ มีการสมัครนะครับมีการสมัครกันทุกๆคนนั่นแหละครับแล้วก็ เร็วๆนี้จะมีข่าวดีว่าคู่สมรสของอสมก็จะสมัครได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอที่ประชุมใหญ่ก่อนนะครับน่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับพี่น้องอสสอสมครับ ถ้าท่านทราบข่าวแล้วก็ฝาก แนะนำ สมาชิกเราที่ยังไม่ได้สมัครก็รีบสมัครเลยนะครับ เพราะว่าฌกสอสมนี่เป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงเลยนะครับที่ให้กับพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศเลยนะครับ พี่น้องอสสอสมครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อเพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมอสสที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ